นี่คือเลนส์ราคา 3,000 กว่าบาทที่ผมใช้ถ่ายวิดีโอบ่อยที่สุด นั่นก็คือเลนส์ Nikon 50 f 1.4 ต้องบอกกันเลยว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์มือหมุนนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ยากหน่อยเวลาเราใช้เราจะต้องเอามือหมุนเนี่ยตลอดเวลานะครับเพื่อให้มันโฟกัสนะ ถ้าคนที่เคยใช้เลนส์ auto focus มาแล้วมาใช้เลนส์ตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชิน แต่ว่าถ้าคนที่เคยใช้เลนส์มือหมุนบ่อยๆอ่ะจะใช้ได้แบบไม่มีปัญหาเลย เลนส์ตัวนี้จะมีจุดเด่นตรงที่เราจะได้ค่า f ที่ 1.4 เป็นค่ารูรับแสงส่วนใหญ่จะอยู่ในเลนส์ราคาแพงๆเราจะได้ฉากหลังเบลอสวยมากๆ แล้วก็มี bokeh ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ตอนใช้งานจริงๆ ผมจะเปิดไว้ที่ f2 นะเพราะว่าถ้าใช้ 1.4 จริงๆอ่ะมันจะโฟกัสเข้ายากมาก เป็นเลนส์ที่มีขนาดเล็กแต่ว่ามันจะมีน้ำหนักหน่อย ผมต้องใส่ตัวแปลงเลนส์เพื่อให้มันใช้ได้กับกล้อง Panasonic เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างคร่าวๆจากเลนส์ตัวนี้นะครับ
แฟนมึงจะว่าไหมถ้าเกิดกูไม่อยากเป็นแค่เพื่อนมึง แฟนมึงจะว่าไหมถ้าที่ตรงนี้กูให้เป็นที่มึง
ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ Nikon 50 f 1.4 ไม่ได้ค่าโฆษณาสักบาท